Together we can play some. Together we can play some.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเกม Baby Blue นะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณ Maner
Maner 5KK นะฮะ
นะ
เรียกง่ายๆก็คือว่าอะไรวะ Maner เลยเฮ้ย ไม่ใช่ 5 double K 5 double KC นะฮะ
นะครับผมต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับสำหรับตัวเกม Wish ครั้งก่อนนั่นเอง
<laughs>
เล่นเอาผมเสียหลักเลย
ดัดแปลงมาซะโหดเลย เดี๋ยวจะเอาตัวเกมอื่นไปดัดแปลงมั่งเพื่อความเกรียน
เฮ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย ขี้ขนลุก
เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้ว่ามันคืออะไร
เฮ้ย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 แหมตรงไหนมีกระจกครับเนี่ย
จะไปทำมะเขืออะไร จะดูตัวเองเหรอครับ
ไม่หมายถึงกระจกหน้าต่างอะครับ
อ๋อกระจกหน้าต่าง
ทำไมเอ้ยไอ้เหี้ยมีประตูด้วย
<coughs> ก็เข้าไปข้างในเนี่ยครับ
เออ media room ไอ้เหี้ยร้องทำไมเนี่ย โอ้โห นึ่งร้องเพลงด้วยอารมณ์ดี
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
เราก็ต้องร้องไป
ทำไมมา
เพราะอะไร
เพราะอะไร เพราะ
เธอจึงหนีฉันไป <laughs> เราก็ต้องร้องไปด้วยคุกข้าวคุกข้าว อุ้ยเมื่อกี้ไข่อ่ะอ๋อไม่ใช่ประตู
มึงเลิกร้องอ๋อแม่งกดร้องได้นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ฮะ ระวังระวังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะกุ้งกิ้งอ่ะมันคือพ่อแม่เรากลับมาบ้านแล้ว เออ
อ๋อ
เนื่องจากพ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่ไปแอบฉลองวันเกิดเพื่อน เราต้องอยู่คนเดียวอะ
พ่อแม่ก็
แล้วให้พ่อแม่มันก็ไม่แคร์เด็กตัวเล็กๆน้อยๆไม่เอาเด็กไปด้วยไอ้เหี้ยฮะ
เฮ้ยได้ยินเสียงกุญแจเฮ้ย
กุญแจนี่กุญแจผมปะเนี่ย
น่าจะใช่มั้งเออนั่นนะกุ้งกิ้งใหญ่เลยนะ
เออกุญแจผมเลย <laughs> โอ้
โอ้เอาสลอนประสาทเลย
<laughs>
ไม่
โอ้
มันอยู่ไม่ได้นะครับเนี่ย
ไม่มีอะไรทำเลย กุญแจเล่น
คุณมาหลอกมาหลอนผมอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้นะครับ
<laughs>
พอแล้ว
แต่อย่างน้อยมันก็ได้แอร์อย่างเงี้ย
อุ้ยเฮียตกใจโอ้โห เฮ้ยที่หัวแม่งมีเลือดด้วย
ที่มันมีเลือดเนื่องจาก
อ๋อไปทะเลาะวิวาทกับคนอื่นมา
<laughs> เนื่องจากไม่ คือว่าเราอะเล่นไปแล้วไงหัวฟาดมันเลือดมันเลยติด
อ๋อ แล้วแม่ก็ไม่กลับบ้านมารักษาด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อะ
เมื่อกี้เฮ้ย
อะไรฮะ
โอ้ยเหี้ยเสียงโอ้โหเก็บหมีในตัวหนึ่งนี้กูหลอนประสาทตายแน่เลยนะครับเนี่ย
อ๋อ บอกตรงเลยครับว่าถ้าเก็บหมีได้ตัวหนึ่งเนี่ยมันคงจะดีใจมากเลยครับว่าที่เราได้เก็บหมีได้เนี่ยฮะ
แม่งร้องอย่างกับโอ้
ฮะ
ใครก็ได้
มันร้องยังกระโดดเอาฮะไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วครับ
อันนี้มัน
เกมเหี้ยอะไรครับเนี่ยแม่งมืดชิบหายเลยเนี่ย
เกมเด็กน้อยครับ
เด็กแม่งก็ตาดีนะครับเดินได้มั่วทั่วหมดเลย
คุณเดินเองเนี่ยครับ
เรานึกว่าเราเป็นเด็กอยู่นะครับผมเราไม่ต้องไปกลัวครับเด็กไม่กลัวอะไรครับ เด็กยังไม่รู้ไม่ชี้อะไรครับ อ๋อตันนะกูก็เดินได้ตั้งนานแหม่ เดินหัวชนกำแพง
สนตินนะปึกปึกฮะ
ว่าเสียงอะไรครับเนี่ย เริ่มวิ่งแล้วนะครับ หมี อ๋อ living room นะ
Living Room ไปเลยฮะ Living Room อ่ะ
พอจะรู้ไหมครับเนี่ยว่าสปอยเนื้อเรื่องหน่อยหมีมันอยู่ตรงไหนบ้าง
หมีมันคงจะอยู่ทุกที่ครับ
นะครับเชื่อผมไหมครับถ้าผมเดินไปหาไอ้หุ่นนั้นน่ะ มันจะหล่นทับผมอ่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ยเก้าอี้มึงเป็นอะไร
เก้าอี้มันโยกได้ครับ
แม่
อ๋อ มันอาจจะมี วิญญาณอยู่ตรงนี้ก็เป็นได
ก็วิญญาณอีเด็กนี่นี่ไงเฮ้ยเสียงอะไรวะ
้ เสียงอะไรไม่รู้
มึงอย่าเพิ่งมาร้องเพลงอะไรกันตอนนี้นะครับผมมันไม่ใช่เวลาร้องเพลงเลยนะ แม่ นี่ไงครับนี่ไงครับ
แต่เดิม แต่เดิม ตึมตึมตึม ระวังด้วยนะฮะ
ตอนนี้ FPS นี่แดกคอมกระจายเลยนะเนี่ย โอ้โห แม่ คุณแมนจะอำผมใช่ไหมครับเนี่ย
นั่นมันเสียงอะไรฮะ
เดี๋ยวคนผลิตมันพูดภาษาไทยด้วยเหรอ
เออจะแดกมึงฮะ เดินไปเรื่อยๆครับ ผมคือพี่ป้องคนใหม่
เอ อ พี่ป่องเสียงเป็นอะไรครับเนี่ย
พี่ป๋องเป็นหวัด
เป็นหวัดนะครับ แล้วคุณริวจิตหงุดเงี้ยวไปไหนครับเนี่ยไอ้เหี้ยแหลก
คนเร็วอยู่นี่
โอ้โห ทำไมคุณริวเสียงน่ากลัวจังวะไอ้เหี้ย
เออ
คุณริวไปแดกอะไรมาครับเนี่ยได้บ้าบินขนาดนี้นะครับเฮ้ย
แดกผีไหม
โอ้อีเด็กนรกโอ้โห
วะ
มึงจะโผล่หัวมาทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ไม่ต้องไปกลัว เออ เรื่องสบาย
จริงเหรอ
เออ
แล้วคุณแมนเนอร์ไปไหนครับเนี่ย
คุณแมนเนอร์ ไปแฟบ ฮะ ไม่ใช่ละ
โอ้ย
แมนเนอร์ไปกินข้าวแล้ว
หลอดพี่ป่องครับเมื่อกี้ผมเห็นหัวเด็กเหี้ยอะไรไม่รู้ด้วยครับ
ฮะหัวเด็กเหรอ โอ้
อืมใช่แล้วครับผม
แดกแม่ง
อืม
หัวเด็ก
เราเด็กยิ่งกว่านะครับเราจะไปแดกมันไม่ถึงนะ ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ว้ายไอ้เหี้ยไม่ตกใจ
โอ้โห สัตว์โอ้โห
โอ้ย
แม่งมีงี้ด้วยนะ ไอ้ห้องเหี้ยแม่มีการมาหลอกมาหลอนกูด้วย
ขนาดกูไม่เห็นกูยังตกใจเลยเนี่ยเฮ้ย
พี่ริวครับพี่ริวมาช่วยคุยกับมันหน่อยครับมันต้องการอะไรครับ แม่
เร็วจะไม่ยุ่ง
มัน ริวต้องยุ่งครับตอนนี้ครับ ตอนนี้มันอยู่ไม่ได้เลยครับ
<laughs>
กูตรงไปก่อนแล้วกันนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆครับ
เสียงเกมนี่ก็จะหลอนเกินไปแล้วนะครับมันอยู่ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
อ๋อ เราต้องอาหารซะบ้าง
อ๋อเฮ้ยอยู่ดีๆก็เจอเฉยเลยครับผม
ลำเป็ด
เอ้าไม่เก็บอะแดกสิครับ โอ้ย
ใน3ชิ้นแล้วใช่ปะ
ไอเอฟเฟกต์เหี้ยมึงจะขึ้นเหี้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเวลาเก็บเนี่ยกูตกใจนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋ออยู่ดีๆไฟก็แตกเนี่ยครับสงสัย ไฟมันใช้งานเยอะเกินไปนะ
อยู่ดี
คุณแมนครับ
ๆฮะ
คุณแมนกลับมาแล้วครับเนี่ย
กลับมาแล้วครับ
อ๋อคุณแมนแฟบแฟบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ไปกินข้าวมาครับ
อ๋อนะครับ นึกว่าเห็นเมื่อกี้คุณป่องเขาบอกว่าไปแฟบแฟบมา
อ๋อคุณป่องเขามั่วครับนะ คุณป่องเขาเอาฮาหน่อยฮะ
แล้วคุณป่องไปไหนแล้วครับเนี่ย
คุณป่องตอนนี้เขาไปเข้าห้องน้ำครับ
สภาพคุณป่องน่าจะไปแฟบแฟบแฟบเองแล้วเนี่ย
อาจจะใช่ครับ
โอ้ยเฮียลิ้นพัน
เนี่ย ฮะ
ลิ้นพันครับผมเมื่อกี้
ลิ้นพันครับ ลิ้นคุณพันอะไรครับ
ลิ้นมันแพงครับ
ถ้าลิ้นพันนะผมคิดว่าคุณต้องเอาเชือกมาเชื่อมต่อนะ
เดี๋ยวก็เจอลิ้นปักหรอก
ฮะ
เออ ตอนนี้เสียงมันเริ่มหายไปแล้วนะครับผม แม่
เสียงก็เริ่มหายไปครับ
เสียงทุกอย่างมันเริ่มหายไปนะ
ใช่ครับทุกอย่างมันเริ่มหายไป
นี่กูเก็บได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
3ตัวครับ
<laughs> 3ตัว แล้วให้กูเก็บกี่ตัวนะ
10ตัวเปล่าไม่รู้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แม่ มันอยู่ไม่ได้นะครับ
มันใหญ่ไม่ดูอ่ะ
นี่ต้องไปทางไหนอีกเนี่ย
มันต้องไปทุกทางครับ <laughs>
เอ้ย อ๋อตกใจทางนี้ผมมาแล้วนี่หว่า แอะ
อ๋อแล้วมันไอ้นั้นมันเป็นหุ่นใช่ป่ะแล้วหุ่นมันเดินได้ป่ะ
ใช่ อ่า
คุณต้องเดินผ่านไปก่อนนะ
ตรงนั้นผมไปมาแล้วครับผมเข้าห้องไปแล้วเปิดประตูมาอีกทีแม่งก็อยู่หน้าประตูเลย
ลองไปอีกรอบครับลองไปอีกรอบ
แม่จะให้ผมไปทำอะไรครับเนี่ย
ไปเลยครับไปเลยครับไม่ไปภารกิจนี้ไม่เสร็จนะฮะ
ก็ได้ครับ พี่ปองครับ พี่ปองครับ
จะเรียกทำมะเขืออะไรล่ะครับ
นี่มันตัวอะไร
ตรงไปครับ
พี่ปองครับผมรู้สึกหนาวๆครับตัวอะไรเนี่ยครับนมใหญ่ด้วยเนี่ย ไม่มีหัว
อ๋อมัน อ๋อมันเป็นหุ่นประจำชาติครับ
พี่ป่องครับประตูมันเปิดไม่ได้แล้วนะครับ
ประตูมันเปิดไม่ได้อะ ต้องไปหากุญแจครับกุญแจเราทีมงานไม่ได้เตรียมไว้ให้ครับต้องไปหาเอาเองในบ้านหลังนี้ครับ
ใช่ครับ อ่ะ อ้าว
ทีมงานไม่มีกุญแจครับทีมงานหาไม่เจอ
คุณ This is the key มันอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวถ้าคุณเสร็จนะคุณไม่ต้องบอกให้ทีมงานไปช่วยนะครับ คุณเดินหนีกลับบ้านไปเลย
โห มันอยู่ไม่ได้นะครับถ้าทีมงานไม่ลงมาช่วยนะครับ
ทีมงานกลับบ้านกันหมดแล้วครับเหลือผมคนเดียวเนี่ยครับ
อ้าว ชิบหายแล้วครับ
นะ
นี่ไงห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เอาเข้าไม่ได้นะครับ
อ๋อ รู้แล้วห้องน้ำ
เข้าไม่ได้เฉยเลยครับผม
อะ
เข้าไม่ได้ครับ มันเด้งออกไงเนี่ย
ทำไมครับ
สตันกับมันอยู่เนี่ยมันเดินไม่ได้นะไอ้ทางเฮี้ยนี่ก็มืดเหลือเกิน
ครับ ชิบหาย จะแหลกไปถึงไหน
เออ เออ เอออืม ตัวอะไรอ่ะ
ตอนนี้
แหม
FPS ของคุณเนี่ยนะ12อยู่นะ12 10
มันเป็นเรื่องธรรมดาน่ะ เฮ้ย
มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
แต่มันไม่ธรรมดาตรงขนผมลุกยันตูดแล้วเนี่ย
แล้ว
<laughs> สภาพคลิปนี้เราคงต้องอยู่กันยาวนานหน่อยนะ
แลมเป็ด
ยีดเป็ด
คงต้อง render กันยาวนานเลยนะครับฮะ
นะ คงจะ render กันทั้งวันเลยทีเดียว
ทั้งวันเลยเหรอ
มึงอยู่ไหนเนี่ยตุ๊กตาเวทมึงออกมาให้กูเอาไปสิ กูจะได้ไป
อยู่บ้านแบบ
อยู่ไหนกูจะได้กลับไปนอน เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อไอหุ่นเฮี้ยนั้นที่ตกนี่ว่ะ
โอ้เด็กตัวก็เล็กเก็บตุ๊กตาได้10ตัวมันก็เทพละ
พ่
ภายใน
อแม่แม่งก็ช่างซื้อนะครับเนี่ยแม่
มองไม่หลับไม่นอนนะครับ
พ่อแม่แม่งช่างซื้อนะครับเนี่ยแม่งมีการเอาตุ๊กตาไปวางไปซ่อนให้ลูกหาด้วยนะเนี่ย
แลม
เฮ้ยยีด ยีดปีดรองเท้า จะไปทางไหนครับเนี่ยไอทางเฮี้ยนั่นก็เมื่อกี้ก็หลอกหลอนกูไปแล้วทีหนึ่ง
<laughs>
ใครก็ได้ครับบอกผมทีว่าตุ๊กตามันอยู่ไหน ผมไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยพี่ป๋อง พี่ป๋องครับ พี่
แกบ
ป๋องกลับมาแล้ว
ปองไหนวะ ปองไม่มา
เอาป๋องหนีกลับบ้านไปแล้วครับเนี่ย
ปอง คุณปอง พี่ปองเข้าไป นี่กับบ้านละมั้ง
แล้วประตู
ไม่แน่ใจอาจจะใช่
มันอะไรครับเนี่ยมันทำไมมันเปิดไม่ได้ครับ
ไหนครับ
มันไม่มีให้เปิดนะครับ
มันไม่ให้เปิดว่างั้นนะครับ
ใช่ครับผม แหมสงสัยเราคงต้องเจอ part หน้าแล้วล่ะมั้งเนี่ย
โอเคเจอพาร์ทหน้าแล้วกัน
นะ สรุปเจอ part หน้านะ
ครับ เจอพาร์ทหน้าแม่งเลยครับ
โอเคครับผม part หน้าคุณจะมาวันเนี่ยผมต้องมาอยู่คนเดียวอีกนะ
ไม่รู้เลยครับอาจจะมานะฮะ
โอเคครับผมนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณแมนเนอร์ด้วยนะครับผมนะ
ครับผม
ไปและ bye
ครับ bye bye โอ้ย โอเค bye bye ครับ